สวัสดีค่ะคุณครูเอ๋
สวัสดีค่ะคุณครูตาย
สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ
สัปดาห์นี้ทางโรงเรียนมีกิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์ครูเอ๋และครูตายมีกิจกรรมการทดลองสนุกๆจากโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยมาฝากเด็กๆกันค่ะ
รู้ไหมคะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรครูเอ๋ทราบไหมคะ
เอ๊ะเรื่องอะไรนะ อ๋อใช่แล้วค่ะ เรื่องหน้ากากอนามัยนั่นเอง
เด็กๆรู้ไหมคะว่าทำไมเขาถึงต้องนำหน้ากากอนามัยมาทดสอบหาคุณภาพกันคะ
เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าหน้ากากอนามัยที่มีคุณภาพสามารถป้องกันเชื้อโรคได้ใช่ไหมคะคุณครูตาย
ใช่แล้วค่ะคุณครูเอถ้าอย่างนั้นเราไปดูอุปกรณ์ในการทดสอบคุณภาพของหน้ากากอนามัยกันเลยค่ะเด็กๆ
อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดสอบคุณภาพหน้ากากอนามัยได้แก่ หน้ากากอนามัยเด็กๆจะใช้หน้ากากอนามัยแบบนี้หรือแบบเกาหลีที่กำลังอินเทรนด์ตอนนี้ก็ได้นะคะ หลอดหยดพลาสติกถ้าเด็กๆไม่มีเด็กๆสามารถใช้หลอดกาแฟก็ได้ค่ะ น้ำเปล่าสีน้ำถ้าบ้านของเด็กๆไม่มีสีน้ำเด็กสามารถใช้น้ำเปล่าอย่างเดียวก็ได้ค่ะ เรามาดูวิธีการทดสอบคุณภาพของหน้ากากอนามัยกันนะคะเริ่มจาก ใช้หลอดหยดดูดน้ำขึ้นมา และหยดน้ำลงไป บนหน้ากากอนามัยที่อยู่ด้านนอกนะคะ จะกี่หยดก็ได้แล้วแต่เด็กๆเลย ทิ้งไว้ประมาณสองนาทีเพื่อสังเกตการเปลี่ยนแปลงของหน้ากากอนามัยค่ะ ระหว่างรอผลการทดลองเด็กๆมาดูนะคะว่าด้านในของหน้ากากอนามัยที่เด็กๆใช้กันทุกวันนั้นเป็นอย่างไรเริ่มจากใช้กรรไกรตัดด้านข้างในการทำวิธีนี้นะคะเด็กๆสามารถให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยการใช้กรรไกรได้นะคะ ด้านในของหน้ากากอนามัยก็จะมีทั้งหมดสามชั้นนะคะหนึ่ง สอง สามแสดงว่าหน้ากากอนามัยที่เด็กๆใช้มีคุณภาพดีเช่นกันค่ะ หลังจากเวลาผ่านไปสองนาทีเรามาดูกันนะคะว่าผลของการทดสอบคุณภาพหน้ากากอนามัยเป็นอย่างไรเริ่มจาก เรายกหน้ากากอนามัยที่เราได้ทำการหยดน้ำลงไปขึ้นมาและสังเกตว่าด้านล่างของหน้ากากอนามัยไม่มีน้ำหยดลงไปแสดงว่า หน้ากากอนามัยที่เด็กๆใช้ มีคุณภาพดีสามารถป้องกันเชื้อโรคโควิดได้ค่ะ
หลังจากที่เราได้ทำการทดสอบคุณภาพของหน้ากากอนามัยกันไปแล้ว วันนี้ครูต่ายก็มีกิจกรรมศิลปะสนุกๆมาให้เด็กๆได้ทำกันด้วยนะคะ นั่นก็คือ หน้ากากอนามัยแบบยืดหดนั่นเองค่ะ งั้นเรามาดูอุปกรณ์ในการทำหน้ากากอนามัยแบบยืดหดกันเลยนะคะเด็กๆ หนึ่ง กระดาษ เอ สี่ สอง สีเทียนหรือว่าสีไม้ก็ได้นะคะ สาม ดินสอนั่นเองค่ะ หน้ากากอนามัยแบบสำเร็จแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะเด็กๆ เด็กๆสามารถนำไปทำแล้วเล่นเองที่บ้านได้นะคะ เรามาดูวิธีการทำหน้ากากอนามัยแบบยืดหดกันนะคะเด็กๆ เริ่มจากพับกระดาษเป็นครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็กรีดให้กระดาษเรียบนะคะ จากนั้นก็พับอีกหนึ่งทบนะคะเด็กๆ อ่า พอเสร็จแล้วเราก็พับที่เราทบเมื่อกี้นี้ลงมานะคะ จากนั้นก็หยิบกระดาษที่มุมบนขวา แล้วก็พับลงมาอีกหนึ่งข้างนะคะ เราก็จะได้เป็นกระดาษแบบนี้นะคะเด็กๆ สามารถยืดหดได้แล้ว เริ่มจากให้เด็กๆวาดรูปหน้ากากอนามัยลงที่ด้านล่างของกระดาษนะคะ อ่า เรามาวาดกันเลย อ่า เมื่อวาดหน้ากากอนามัยเสร็จแล้ว ส่วนต่อไปเราจะมาวาดหัวกันนะคะ อ่า มีผมสักนิดหนึ่ง อ่า มีตา มีจมูกตกแต่งหน้ากากอนามัยของเราได้เลยค่ะ เด็กๆชอบเป็นรูปอะไร เด็กๆสามารถวาดได้เลยนะคะ ตามใจชอบของเด็กๆเลย อ่า จากนั้นให้เด็กๆ เมื่อเด็กๆวาดหน้าเสร็จแล้ว เด็กๆเปิดกระดาษ ลงมานะคะ จากนั้นให้เด็กๆลากเส้นจากข้างบนลงมาข้างล่างกับติดกับแมสนะคะ ทั้งสองข้างเลย แล้วก็ให้เด็กๆวาดตัวเชื้อโรค และเชื้อไวรัสโควิด วาดมาลงไป เด็กๆชอบ เยอะขนาดไหนเด็กๆวาดได้เลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหน้าตาของหน้ากากอนามัยแบบยืดหดเราจะออกมาเป็นแบบไหน จากนั้น เด็กๆก็ระบายสีตามใจชอบได้เลยนะคะ เด็กๆจะชอบเป็นสีอะไร เด็กๆสามารถวาดได้เลย อ่า เมื่อเด็กๆระบายสีเสร็จแล้ว เรามาดูผลงานที่สำเร็จแล้วจะเป็นอย่างไร อ่า อันนี้จะเป็น กระดาษหน้ากากอนามัยแบบยืดหดเสร็จแล้วนะคะ จะเป็นแบบนี้เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ น่ารักไหมคะ เด็กๆสามารถนำไปทำเองที่บ้านได้นะคะ เด็กๆสามารถโหลดรูปภาพโดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้านบน แล้วนำมาระบายสีได้เลยนะคะเด็กๆ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ สำหรับกิจกรรมวันนี้เด็กๆสามารถทำการทดลองและทำหน้ากากอนามัยแบบยืดหดได้เองที่บ้าน
แล้วอัดคลิปวิดีโอส่งกลับมาให้เพื่อนๆและคุณครูดูทางไลน์กลุ่มของห้องเรียนด้วยนะคะ ก่อนจากกันในวันนี้ขอขอบคุณโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยที่มอบความรู้และกิจกรรมดีๆให้กับเด็กๆได้ชมกันในวันนี้ค่ะ
สำหรับวันนี้ครูต่ายและครูเอต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย